ฮะ
ครับโทร
คุณแม่ลุกขึ้นมาเต้นไหม
โทรมาบอกทุกวันเลยครับว่าเปิดทีวีพูลด้วย เปิดทีวีพูลด้วย
คุณแม่ชอบ
ชอบมากเลยครับ แล้วเต้นเก่งด้วย
มาไหม
มาครับมา
ไหนฮะ
อ้า วงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วเอาตบมือให้คุณแม่ของครูครับไฮโซแม่ครับเต้นมีโชว์เลยฮะแม่ นี่ระดับนี้ครูบาอาจารย์
แก้บนแก้บนและแก้ล่างครับ
นี่เลยนะคุณแม่โชว์เลยนะฮะเต้นโชว์นะเพื่อให้แบบเกิดความสนอกสนใจจากเจ้าภาพทั่วประเทศล้นหลามมาติดต่อจ้างงานของลูกนะฮะเป็นทุนการศึกษาใช่ไหมฮะเป็นกำลังใจให้เลยครูกัสไทยโชว์คุณแม่เต็มตัวครูกัสไทยโชว์ครูกัสไทยโชว์ครูกัสไทยโชว์เป็นแม่ของแดนเซอร์กัสไทยโชว์แดนนานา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 เดี๋ยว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 เอวอยู่ตรงไหนอะแม่
ตรงคอคอตกลงครับเจ้าภาพตกลงครับ
อ้าว แก้บนหรือแก้ล่าง
ให้มือเลยครับ แก้ข้างบนข้างล่างด้วยครับ
เอาเป็นกำลังใจให้ครูกัสไทยชอบขอให้งานเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากเอาไปหลบข้างหลัง ไปดูไปดูเมาส์ข้างหลัง